แฟนคุยกับคนอื่นนะคะ จะรับมือยังไงดีนะคะ ก็ต้องมาทบทวนก่อนนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยเขาคุยกับคนอื่นจริงๆไหมนะคะ หรือว่าเขาแค่คุยงานกันนะคะ ทีนี้มีคำถามจากทางบ้านค่ะมาถามว่าสามีคุยกับคนอื่นเนี่ยเขาจะเลิกคุยไหม อาจารย์เปิ้ลตอบถึงทันควันเลยค่ะว่าเลิกคุยค่ะ วิธีการที่จะทำให้เขานะคะกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งก็คือ โดยทั่วไปแล้วนะคะสามีภรรยาหรือแฟนกันเนี่ยจะสะกดจิตกันอยู่อ่อนค่ะ เวลาที่ใครคนนึงเนี่ยมีภาพอะไรไว้ในใจเนี่ยจะถูกโน้มน้าวให้เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เขาเนี่ยหยุดกับคุยกับคนอื่นนะคะ เราก็แค่โฟกัสที่ together ค่ะ โลกของเราสองคนทำให้มันมีความสุขค่ะ โฟกัสแค่เรื่องเราทำเหมือนว่าไม่รู้ไม่ชี้อ่ะฉันกับเธอคือสองคนเท่านั้นในโลกใบนี้ บางครั้งการที่เขาเลือกที่จะไปคุยกับคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ความพลั้งเผลอนะคะ หรือไม่ก็รู้สึกว่าชีวิตคู่ที่มีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างน่าเบื่อ หรือว่าเราต้องกลับมาทบทวนกับตัวเองว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรไหมบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเข้าข้างผู้ชายหรือเปล่าทำไมถึงให้มาแก้ไขนะคะ เพราะว่าเขาเตรียมจะไปมีคนอื่นแล้วไงคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยคือเขาไม่เอาไง แต่ถ้าคุณต้องการที่ว่าเขามีค่าพอนะคะ หรือว่าคุณจะเอาเขาไว้อย่างเงี้ย เราก็ต้องปรับที่ตัวเรา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีค่าพอ คุณก็ไม่ต้องปรับค่ะ เตรียมตัวแยกย้ายกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมาทบทวนว่าเราเป็นคนชอบด่าประจานเขาหรือเปล่า เราเป็นคนคุยไม่สนุกไหม เราเป็นคนชอบจับผิดหรือเปล่า หรือว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในพลังงาน energy ลบตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการผลักแฟนเนี่ยให้ออกไปเสพอย่างอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหญิงแฟนชายนะคะ เช่นแบบว่าอุ้ยไปคุยกับคนนี้แล้วสบายใจ ไปคุยกับคนนี้สนุก พอกลับมาเห็นหน้าแฟนปุ๊บโอ๊ยเซ็งเจอเรื่องเดิมๆอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวเราให้มันสดใสนะคะ เรื่องราวในอดีตอะไรที่เขาทำผิดพลาด ก็ให้ลืมซะ ให้โฟกัสแค่เราสองคน แค่โลกของเราก็พอนะคะ แล้วหลับหูหลับตาไม่รู้เรื่องนี้อีกเลยนะคะ พูดหวานขานเพราะใส่ energy ดี รู้สึกขอบคุณสามี รู้สึกขอบคุณแฟนที่เขาอยู่กับเรามา นึกถึงเรื่องราวดีๆ เราถึงจะโรแมนติกกับเขาได้ค่ะ คนเรานะคะไม่สามารถทำความโรแมนติกกับคนที่เรากำลังรู้สึกไม่ดีด้วยได้ ไม่สามารถทำความรักทำความโรแมนติกกับคนที่เรากำลังคิดลบด้วยได้ เช่นคุณกำลังคิดลบกับสามี หรือสามีกำลังคิดลบกับคุณเนี่ย เขาจะไม่อยากหอมแก้มคุณ เขาจะไม่อยากกอดคุณ เขาไม่อยากบอกรักคุณ เพราะว่าต่างคนต่างรู้สึกไม่ดีแล้วก็กำลังคิดลบอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้ลองปรับค่ะ ปรับข้อที่1ก็คือโฟกัสความสุขของเรา ข้อที่2 โลกของเรา2คนเท่านั้น ข้อที่3 ให้อภัยและมีความสุขกับทุกวัน สร้าง energy บวกสร้างพลังงานดี แล้วก็เลิกพูด เลิกแขวะ เลิกคิดถึงเรื่องบุคคลที่3 เพื่อที่จะให้ตัวเราเนี่ยนะคะ สามารถโฟกัสชีวิตคู่ได้อย่างแข็งแกร่ง และก็ strong ในการที่จะมองถึงอนาคตข้างหน้านั่นเองค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ความรักเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะเสริมเสน่ห์และทำให้ความรักนั้นจริงจังขึ้นค่ะ อาจารย์เปิ้ลมีมินิคอร์สนะคะ 17 วิธีตกหลุมรักรอบที่ร้านค่ะ ทัก inbox แฟนเพจ Facebook มานะคะ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้ทุกคนโชคดีในความรักนะคะ มีความสุขสมหวัง รักแท้มีจริง คุณคู่ควรกับรักที่ดีสุดค่ะ ขอบคุณนะ ฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณพูดอย่างนี้ทุกวันนะคะ รับรองเลยค่ะว่าบรรยากาศความรักนั้นเปลี่ยนแน่นอนค่ะ อาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ